รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายที่เช่น พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเพื่อให้ได้สัมผัสความอบอุ่น State Quarantine ของโรงเรียนบ้านสุเม่นจังหวัดสุโขทัยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในรูปแบบ ห้า on เอส เอ็ม ซี Model ของโรงเรียนบ้านพรุจำปาจังหวัดภูเก็ตสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เทคโนโลยีพิชิตโควิดในโลกยุคดิจิทัลอยู่ที่ไหนต้องได้เรียนของโรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้ามจังหวัดสิงห์บุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี รูปแบบการจัดการเรียนการสอนด้วยโมเดล One Link One Online ของโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนจังหวัดพังงาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง โครงการออมสินหนึ่งร้อยแปดปีอิ่มนี้เพื่อน้องของโรงเรียนบ้านหนองบัวจังหวัดชัยภูมิสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง และในช่วงของครูดีศรีสพทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูเสริมปานพรหมคุณครูโรงเรียนบ้านสาราลูกไก่จังหวัดนราธิวาสสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่งกับตอนที่มีชื่อว่าครูเสริมครูผู้สร้าง ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป